กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาฟังในเพจฮามุฮามุนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาฟังเรื่องเล่าราชันย์เร้นลับ EP 5 กันค่ะ ในฐานะที่จบด่านประวัติศาสตร์ ใครเชี่ยวชาญในภาษาโบราณที่ชื่อฟูซัก ซึ่งถือเป็นรากฐานของอักษรทวีปเหนือทั้งหมด รวมถึงอักษรเฮอร์มิสที่มักปรากฏบ่อยครั้งในสุสานเก่าแก่รวมถึงปรากฏในตำราและบทสวดอีกมาก เฮอร์มิสความทรงจำหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวโจวหมิงรุ่ย เขารู้สึกเจ็บแปลบที่ขมับจนต้องเลื่อนมือขึ้นไปจับเพื่อบรรเทา จากนั้นหมิงรุ่ยชำเลืองสายตากลับไปมองสมุดบนโต๊ะที่หน้ากระดาษเปิดค้างอยู่ อักษรที่เขียนกึ่งกลางเริ่มแปรเปลี่ยน จากไม่คุ้นเคยเป็นคุ้นเคย จากคุ้นเคยเป็นอ่านออกในที่สุด มันคือประโยคสั้นที่เขียนด้วยอักษรเฮอร์มิส หมึกดำได้กล่าวว่า ทุกคนต้องตายรวมถึงฉัน ว่า โจหมิงรุ่ยสัมผัสถึงความหวาดกลัวจากก้นบึ้ง เขาผงะเซถอยหลังตามสัญชาตญาณ ราวกับต้องการออกห่างจากสมุดเล่มนี้ให้ไกล ด้วยความที่ร่างกายกำลังอ่อนล้า เขาเสียหลักล้มลง และใช้มือคว้าขอบโต๊ะไว้ได้ทัน ภาพการมองเห็น กำลังหมุนเคว้ง บรรยากาศรอบตัวปั่นป่วนและไม่ชัดเจน หูเริ่มได้ยินเสียงประหลาดดังแว่ว ประหนึ่งกับร่างกายถูกผีอำชั่วขณะก็มิปาน โจหมิงรุ่ยส่ายศีรษะเพื่อสลัดความหวาดกลัวออกไป เขาพยายามดึงสติกลับมาพลางเบนสายตาหนีจากสมุด ลมหายใจกำลังขาดห้วงด้วยท่าทางของคนเหนื่อยหอบ สายตาหมิงรุ่ยชำเลืองมอง ปืนลูกโม่สีทองแดง ความสับสนเริ่มถาโถมเข้ามาในสมอง ด้วยสภาพความเห็นอยู่ของครอบครัวไคลมองหมอนั่น ไปเอาปืนลูกโม่มาจากไหน ชายหนุ่มขมวดคิ้วครุ่นคิด ท่ามกลางความสับสนและตื่นตระหนก หมิงรุ่ยเหลือบเห็นรอยครึ่งฝ่ามือสีแดงฉานที่ขอบโต๊ะ สีแดงของมันทั้งสดและน่าสะอิดสะเอียนยิ่งกว่าจานสีเลือด ด้านนอกหน้าต่าง ไม่ผิดแน่ นี่คือรอยฝ่ามือเปื้อนเลือด รอยมือเปื้อนเลือด โจหมิงรุ่ยรีบยกฝ่ามือขวาขึ้นมามองตามสัญชาตญาณ มือขวาที่เมื่อครู่ใช้พยุงตัวกับขอบโต๊ะขณะเสียหลักล้ม แล้วก็เป็นดังคาด ทั้งฝ่ามือและนิ้วข้างขวากำลังมีเลือดสีแดงฉานเปรอะเปื้อนหลายจุด ขณะเดียวกัน อาการหัวหมุนได้วนเวียนกลับมาหลอกหลอนอีกระลอก ถึงจะบางเบากว่าช่วงแรก แต่มันก็ยังคงดำเนินอย่างไม่จบสิ้น เราหัวแตกงั้นหรือ โจวหมิงรุ่ยพึมพำพลางเดินไปส่องกระจกที่แตกร้าว เพียงไม่กี่ก้าวเขาก็ได้เห็นภาพของชายส่วนสูงปานกลาง นัยน์ตาสีน้ำตาลส่องสะท้อนบนกระจกเงา นี่คือตัวเราในปัจจุบันสินะ คาย โมเลนติก ด้วยความที่แสงไฟจากด้านนอกไม่สว่างมากพอ เขาจึงมองเห็นบาดแผลของตัวเอง ได้ไม่ชัดเจน โจวหมิงรุ่ยพยายามขยับใบหน้าเข้าใกล้กระจกมากขึ้น พลางเอนศีรษะไปยังจุดต้นตอที่เลือดไหล ภาพบนกระจกเงาสะท้อนบาดแผลเหวอะหวะชวนอาเจียนตรงขมับ รอยแผลปะมีรอยไหม้และคราบดินปืน ณ กึ่งกลางของบาดแผล โจวหมิงรุ่ยมองเห็นสมองสีเทาของตัวเองกำลังยุบพองอย่างเชื่องช้า